สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันพุธที่ 20 ธันวาคม กลับมาเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะตัวที่มั่นใจสุดเน้นสุด ค่ำคืนวันนี้มีมาฝาก 4 EP 4 ตัวเน้น และท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ EP 3 เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่ 3 สตุ๊ตการ์ดกับเอาบวก ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่มารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วยขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูล2พูดูแฮนดิแคปครับสตุ๊ตการ์ดกับเอาบวก ศึกบุนเดสแข่งขันกันตอนตี 2:30 สตุ๊ตการ์ดต่อลูกครึ่ง-5สตุ๊ตการ์ดปัจจุบันหล่นมาอยู่อันดับที่ 4 แล้วนะ มี 31 คะแนน ค่อยๆห่างไกลจากการลุ้นแชมป์ลีกเข้าไปทุกขณะ ที่เหลือก็คงจะเป็นพื้นที่ยุโรปแล้วแหละสำหรับสตุ๊ตการ์ด ส่วนเอาบวกครับอยู่กลางตาราง อันดับที่ 10 มีอยู่ 18 คะแนน ก็ค่อนข้างจะลอยตัว ห่างไกลจากพื้นที่สีแดงมากมาย ผลงานของสตุ๊ตการ์ดในช่วง 5 เกมหลังสุด พวกเขาชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 กำไรไป 4 เกมขาดทุน 1 เกม ในขณะที่เอาบวก ผลงาน 5 เกมหลังสุดชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 กำไรไป 4 เกมขาดทุน 1 เกม ก็ถือว่าผลงานดีด้วยกันทั้งคู่ การลงทุนก็ดีเหมือนกันอีก ส่วนการเจอกัน 5 ครั้งหลัง สตุ๊ตการ์ดชนะ 3 ครั้ง เอาบวกชนะ 1 แล้วก็เสมอกันไป 1 ครั้ง นี่คือข้อมูลรวมๆข้อมูลพื้นฐานของสตุ๊ตการ์ดกับเอาบวก ส่องพูโดยแฮนดิแคปจากเจ้าทั้ง 5 ราย ปรากฏว่าวันนี้เจ้าทั้ง 5 รายยังเชื่อใจสตุ๊ตการ์ดเจ้าบ้าน ปรับราคาลดลงหมดเลย 5 รายครบถ้วนในช่องราคาพู ช่องเสมอปรับเพิ่มขึ้น 4 ลดลง 1 ช่องทีมเยือนขึ้น 3 ลง 2 เพราะนั้นเด่นๆก็คือช่องเจ้าบ้านสตุ๊ตการ์ด แฮนดิแคปลูกครึ่งของสตุ๊ตการ์ดเจ้ายังคงเชื่อใจเจ้าบ้านบอลต่อ ปรับราคาลดลงหมดเลย 5 รายครบถ้วน ส่วนช่องบอลรอง ปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลย 5 รายครบถ้วน เพราะนั้นพูนี้แฮนดิแคปนี้แจ้งว่าสตุ๊ตการ์ดจะชนะ และก็มีโอกาสกินราคาแฮนดิแคปลูกครึ่งได้อีกด้วย บวกรวมกับข้อมูลพื้นฐาน การลงเล่นในบ้าน การเป็น ทีมกลุ่มนำ วางใส่ต่อสตุ๊ตการ์ดครับ เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด 10 ดาว เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่ 3 ใน EP 3 ประจำค่ำคืนวันพุธนี้ครับ อยู่ต่อสตุ๊ตการ์ด สำหรับท่านใดยังไม่ได้รับฟัง EP 1 EP 2 EP 4 รบกวนติดตามกันให้ครบถ้วนขอบพระคุณมากๆครับ